สวัสดีครับ วันนี้มาดูงานทอยครับ ใกล้ๆครับ ทอยขึ้นใส่วัด <coughs> เรียบร้อยครับ <coughs> มือใหม่ครับ NPR 120 ครับ มือใหม่ <coughs>
ยกขึ้นปึ๊บเดี๋ยวบอก พอจะดึงฟ้าได้ออกเจ้ายกขึ้นปึ๊บจักหน่อย กาบามันสิยัน
นี่ครับ มือใหม่ มือใหม่
จับพร้อมยันลงไปเลย ใจยัง เอา
เอาสิบอก เจ้าบ่ต้องเจ้ายกดำน้ำนะบ่ เดี๋ยวยกบดกินหนึ่งก่อน บดกินหนึ่งเออยกดำ ยกดำใจเย็นใจเย็น เออ ยกดำเบาๆ
โอ้ยบ่ได้นอนนี่เลยเด้อ
<laughs> เอายกยกยกอีก อีกขึ้นขึ้น ได้บ่
นี่น้อยนึง
ขึ้นอีกขึ้นขึ้น ดำลงคืออ่อนวะ พอพอ เบาๆลงไหม นี่วิธีย่ำอยู่ผู้เดียวยันเนี่ยล่ะแต่ว่าขั้นอยู่ผู้เดียวนั่นตอนมันติดนั่นเจ้าบ่ต้องลงดำสุดกาว่าถ่ายมันคำเห็นบ่ ถ่ายมันสิคำมึงสินี่หาอยู่ผู้เดียวอย่าให้ฟ้าถ่ายมันปิดน่ะนะ พอพอพอขึ้นขึ้น ยก เออยกยก ยกเออขึ้น พอพอมันนี่เขาเกียร์เขาเกียร์หนึ่งบ่ต้องปลดบ่ต้องปลดดำยกความ เออเขาเกียร์หนึ่งเลย นั่นแล้ว
ไหลลงแล้ว
บ่ดำแล้วมันเอาขึ้นยับ โอ้มัน ดำลงคือเป็นแนวนี่วะ บ่ดำมันคือดำเจ้ามันคืออ่อนนี่เอามันคือบ่อยู่
ดำมาอยู่นี่วะ
โอ้ยมันก็ซ้ำเมื่อวานเด้อ
มันบ่มีมัน
ฮะ
ดำมาอยู่
โอ้ย
ไปเขาแก่
เกียร์บาดไปแท้
เอาดำลงดำลง
ดำลงบ่ได้มันเสียนั่นเอาซ้ำนี่แหละ พอไอ้โตมาเลย
KL 50ครับ พอพอพอยกยกยก <laughs> เอ้ยขาดเบิดเลยนี่ เอายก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  นั่นถอยครับติดลมเอายกยกพอยก <laughs> มือใหม่ครับ เขาเกียร์กับพิษนะ โอ้ยกล่องไอ้จันนี่ครับเป็นงานไหมนำ นี่ครับ ทีมงาน เมือละสาม เดินทางครับ เดินทาง ผมก็จะพูดอยู่
เที่ยวพ่อ
ฮะ เอาอีกผู้ละเที่ยวบ่ ให้รถใหม่เพิ่นลองเครื่องถ่ายแหน่ ลองเครื่องถ่ายใหม่แหน่ พุ่น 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 เพิ่นว่า ให้เพิ่นลองเครื่องถ่ายใหม่แหน่ ไปเลย ไปเลย เอาเจ้าไปลองเครื่องถ่ายนั่น โอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ